ใครที่คิดถึงและโหยหาคุณอยู่ณตอนนี้ มากๆเลยนะคะ Six of Cups คนเก่าๆ คนที่อาจจะเคยเลิกรากับคุณไปแล้ว หรือแยกห่างจากกัน เป็น energy ของความเป็นคนเก่านะคะ คนเก่า แฟนเก่า เพื่อนเก่า คนรักเก่าก็ตามอะเนี่ย ความทรงจำเก่าๆต่างๆ กลับคืนมาหมดเลย เขาคิดถึงคุณมาก คิดถึงมากๆ เขาคิดถึงคุณงามความดีต่างๆของคุณ ที่เคยมีให้กับเขา เขาอยากที่จะย้อนกลับเข้ามา ในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง อย่างแน่นอน Nine of Cups เพราะเขารู้สึกว่าคุณคือส่วนที่เติมเต็มในชีวิตของเขา เขาเพิ่งจะมาค้นพบว่าคุณนี่แหละ คือสิ่งมีค่าที่ขาดหายไปจากชีวิตของเขา ทั้งที่เมื่อก่อนเขาก็อาจจะไม่ได้เห็นคุณค่าของคุณมากเท่ากับตอนนี้ ใช่แล้วเมื่อก่อนเขามัวแต่ไปสนใจอะไรก็ไม่รู้กับสิ่งต่างๆรอบตัว อาจจะเป็นตัวช้อยตัวเลือกอะไรต่างๆมากมาย ที่ทำให้เขาตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกใครดี ในอดีต เขาอาจจะไม่ได้เลือกคุณ เขามีความรู้สึกว่าคุณอาจจะเป็นแค่หนึ่งในตัวเลือกของเขาด้วยซ้ำไป เขาตัดสินใจไม่ได้เลยในอดีต ว่าจะทำอะไรสักอย่าง แต่ทำไปทำมาในปัจจุบัน เขากลับนั่งละเมอเพ้อพกคิดถึงแต่คุณ มโนเรื่องราวต่างๆของคุณไปมากมาย ดีไม่ดีก็แอบฝันถึงคุณ เก็บเอาคุณไปฝันซะต่างๆมากมายเลย เขาเป็นคนที่อยู่ไกลจากคุณ อาจจะต้องมีการแบบเหมือนต้องเดินทาง หรือว่าต้องข้ามน้ำข้ามทะเล ในการที่จะมาหาคุณได้ คุณกับเขามีความแตกต่างกันมากมายเหลือเกิน อย่างในเรื่องของ วัยก็ได้นะคะ เป็นรักต่างวัย เชื้อชาติสัญชาติศาสนา ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม สังคมฐานะ ทุกอย่างแตกต่างกันอย่างสุดขั้วเหมือนขาวกับดำ อุปสรรคตรงนี้แหละ ที่ตอนแรกเขามีความรู้สึกว่าคุณกับเขาคงจะไม่สามารถที่จะเข้ากันได้ หรือเป็นเรื่องเป็นไปไม่ได้สำหรับคุณกับเขา มันก็เลยทำให้คุณกับเขาต้องแยกห่างจากกัน และเมื่อแยกห่างจากกัน มันทำให้เขารู้สึกว่าคุณนั่นแหละ คือคนที่ดีที่สุด คุณคือคนที่ใช่ที่สุด และในสายตาของเขาตอนนี้คุณคือคนที่มีเสน่ห์มากๆ มีคนเข้าหาคุณเยอะแยะทั้งคนเก่าคนใหม่วนเวียนในชีวิตของคุณมากมาย แต่ก็ดูคุณไม่ค่อยได้สนใจอะไรสักเท่าไหร่ แล้วก็ที่แน่ๆคุณไม่สนใจเขาด้วยซ้ำ ทำให้เขาอยากที่จะพยายามกับคุณอีกครั้งหนึ่ง อยากที่จะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณให้ได้เลยทีเดียว เขาพยายามที่จะส่งข้อความต่างๆติดต่อสื่อสารมา แล้วจู่ๆเขาก็เหมือนกับอยากได้คุณมากเลย มี passion ในคุณอย่างมากมาย อยากจะเริ่มต้นชีวิตกับคุณมากๆ เพราะว่าเรื่องราวเก่าๆในอดีตที่คุณเคยทำให้เขาอะมากมายก่ายกองตรงนั้นอะมันทำให้เขาสำนึกได้ว่าคุณนี่แหละ คือสิ่งที่เลอค่าที่สุด คุณเป็นสิ่งล้ำค่าที่เขาไม่สามารถที่จะปล่อยคุณไปได้อีกแล้ว แล้วเขาก็รู้สึกผูกพันลึกซึ้งกับคุณมากๆเลย เขาตั้งปณิธานความตั้งใจไว้กับตัวเองเลยว่า เขาจะต้องกลับมาเอาหัวใจของคุณคืนให้ได้ เขาจะต้องเอาชนะหัวใจคุณให้ได้ เขาจะต้องกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วก็พิชิตใจคุณให้ได้ ถึงขั้นที่เรียกว่า อยากจะขอแต่งงานกับคุณ